สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำสมูทตี้มะม่วงงาช้างแดงกันนะคะเดี๋ยวขอมัดผมก่อนนะคะ มาเร็ว
นี่
วัตถุดิบของเรานะคะก็จะมีมะม่วงงาช้างแดงนะคะนี่เลย
ใหญ่ไหม
ใหญ่มาก แล้วก็อันนี้ก็คือนมข้นใช่ไหม
คาราเมล
ไม่ใช่คาราเมลนมข้นหวานนะคะ
เออนมข้นหวาน
และอันนี้ก็นม
นมถั่ว
พิตาชิโอ
และก็โยเกิร์ตแบบแบบ original
รสเปล่า original
โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มอย่างแรก ใส่อะไรก่อนนะ ใส่มะม่วงก่อน
อันนี้เราทำไว้สำเร็จแล้ว
เทใส่ ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็เราจะต้องมี
น้ำแข็งด้วย
ค่ะโอเคเดี๋ยวอย่างแรกเราจะใส่อันนี้ก่อนใช่ไหม
เอาประมาณพอประมาณ
มะม่วงแล้ว
ใส่ให้หมดเลย
อันนั้นคืออะไร
มันก็คือนมพิสตาชิโอนะคะ
เป็นนมถั่ว
หรือจะใช้นมของ
รสอะไร
ที่ เพื่อนๆกินกันอยู่ก็ได้ดื่มกันอยู่ก็ได้นะคะ
นมเมจิก็ได้
นมเมจิก็ได้ อย่างต่อไปก็คือ โยเกิร์ต ใส่ให้หมดเลยนะคะ
อันนี้ออก
ใส่ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่
นมข้นหวาน
นมข้น เหลืออีกนิดนึง พอประมาณ ไปเรื่อยๆอีกอีก พอแล้วไหมอ่ะ ต่อไปนะคะเราจะใส่น้ำแข็งค่ะ โอเคแล้วก็ปั่น เราเทใส่แก้ว เสร็จแล้วนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เหมาะกับหน้าร้อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย